สวัสดีค่ะ มื้อค่ำมื้อนี้ก็ขอเป็นเมนูง่ายๆนะคะ ก็เป็นไข่เจียว กระเจี๊ยบนะคะ แล้วก็ต้นหอม ซอยแล้วก็ใส่พริกนิดนึง แล้วก็ไข่ไก่3 ฟองนะคะ เครื่องปรุงก็มี ผงชูรส น้ำปลา นิดนึงนะคะ แล้วเราก็ ใส่กระเจี๊ยบเลยค่ะ ใส่หมดเลยค่ะ3 อย่าง ก็ เป็นไข่ทอดกระเจี๊ยบแล้วก็ใส่ต้นหอมใส่พริกนะคะ แค่นี้ค่ะเดี๋ยวไปทอดให้ร้อนแล้วก็ ใส่ไข่ ภาพอาจจะ นิดนึงนะคะถ่ายค่ำแล้ว ก็กระเจี๊ยบนี่เขาก็มีประโยชน์ช่วยเคลือบลำไส้นะคะ ก็ ทานดีค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับด้านนะคะ เราก็ทอดไฟอ่อนๆกลับไปกลับมาให้ไข่เขาสุกนะคะ อันนี้ก็กลับด้านแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเร่งไฟไล่น้ำมันก็เสร็จแล้วนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะไข่เจียวใส่กะทิใส่กระเจี๊ยบนะคะ แล้วก็ต้นหอมพริกสักเล็กน้อย ภาพอาจจะเหลืองๆนะคะถ่ายกลางคืนก็เอามาฝากกันค่ะค่ำๆสวัสดีนะคะ